มงฟอร์ตคือหนึ่งเดียวกันเราเป็นคนที่มาจากสถาบันที่เป็นป้อมบนภูเขาเนี่ยเราจะต้องยิ่งใหญ่ มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆแล้วว่าความวิริยะอุตสาหะนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จ
ขึ้นมาทางเหนือมาที่เชียงใหม่ถ้าถามว่าโรงเรียนไหนเป็นโรงเรียนชั้นนำทุกคนก็เอ่ยชื่อตรงกันว่ามงฟอร์ตวิทยาลัยฮะ
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับครับ
ชื่อนี้มีความหมายยังไงครับผม
คือจริงๆแล้วเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ในหนึ่งในสภามูลนิธิเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยซึ่งมีคณะภราดาเนี่ยเป็นนักบวช ที่สืบสานจิตตารมณ์มาจากนักบุญหลุยส์มารีกรียองเดอมงฟอร์ตก็คือองค์นี้ใช่ครับซึ่งจิตตารมณ์ของท่านก็คือการให้การศึกษากับเยาวชนทีนี้คณะภราดาเนี่ยก็มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยตั้งโรงเรียนแรกคือในปี
คือ องค์นี้
1885 คืออัสสัมชัญตอนนี้อยู่ที่บางรักโรงเรียนที่2ก็คือเซนต์คาเบรียลโรงเรียนเราคือโรงเรียนที่ 3 เป็นเครือเดียวกันนั่นเองหลังจากนั้นก็จะมีอัสสัมชัญระยองแยกไปเรื่อยๆตอนนี้เรามีทั้งหมด15สถาบันรวม
อ๋อเป็นเครือเดียวกันนั่นเอง
ABAC ด้วย
อ๋อที่เราได้ยินชื่อจริงๆคือหลักการเดียวกันมีอุดมการณ์ในการผลักดันการศึกษาคล้ายๆกัน
ใช่ครับเรา motto ที่เราใช้ก็คืออันเดียวกันเลย
คือ
Labor Omnia Vincit แปลว่าความวิริยะอุตสาหะนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จ
อ๋อ
นักเรียนทุกคนในเครือนี้จะยึดมั่นในตรงนี้เพื่อที่จะพยายามผลักดันตัวเองไปสู่ความสำเร็จ
นักบุญหลุยส์มารีกริยองเดอมงฟอร์ตสถาปนาคณะภราดาเซนคาเบรียลขึ้นในประเทศฝรั่งเศสเมื่อกว่า 300 ปีก่อน มีจุดหมายแรกคือการสอนให้เยาวชนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และมีหลักศาสนาเป็นแนวทางในการประพฤติตนเป็นคนดี ต่อมานักบวชในคณะ 5 ท่านได้เดินทางเข้ามาสู่แผ่นดินสยามเมื่อปีพุทธศักราช 2444 เริ่มจากดำเนินการบริหารและการสอนโรงเรียนอัสสัมชัญที่กรุงเทพ ตามด้วยการสร้างโรงเรียนขึ้นอีกหลายแห่ง ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค โรงเรียนในเครือส่วนใหญ่ใช้ชื่ออัสสัมชัญ มาจากคำเต็มในภาษาอังกฤษว่า Assumption of Mary หมายถึงการรับอัญเชิญขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณของพระนางมารี ในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ส่วนชื่อมงฟอร์ตนั้นมีเพียงหนึ่งเดียว คือมงฟอร์ตวิทยาลัยแห่งดินแดนล้านนา
เมื่อกี้พี่พูดเองเนาะมีอัสสัมชัญหลายๆที่
ฮะ ครับ
ทำไมชื่อที่นี่ทำไมไม่เป็นอัสสัมชัญเชียงใหม่ล่ะในเมื่อเป็นเครือเดียวกันจุดกำเนิดเดียวกัน
ก็ นั่นน่ะสิอันนี้คือมันก็เป็นความสงสัยด้วยความภูมิใจเพราะว่าเราเป็นโรงเรียนเดียวที่เราได้ใช้ชื่อเดียวกับชื่อของท่านนักบุญคือนักบุญหลุยส์มารีกริยองเดอมงฟอร์ต
แปลว่าอะไร
มงฟอร์ตแปลว่าป้อมบนภูเขา
มาตั้งที่เชียงใหม่นี่เหมาะเลยเนาะเพราะเรามีภูเขา
เหมาะเลยฮะ มีภูเขา
เรามีป้อม
ครับ ครับ
เข้ากับบรรยากาศ
ใช่
โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยเปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 บนที่ดินห่างจากโบสถ์พระหฤทัยไปทางทิศใต้ประมาณ 200 เมตร จากนั้นปีต่อมาได้ย้ายนักเรียนมาเรียนในที่แห่งใหม่ ริมฝั่งแม่น้ำปิง ในปีพุทธศักราช 2527 โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกมัธยมได้ย้ายไปตั้งในที่แห่งใหม่ ณ ตำบลท่าศาลา เนื้อที่กว้างขวางถึง 50 ไร่ ส่วนแผนกประถมย้ายมาเรียนกันที่แผนกมัธยมเดิม ซึ่งเราถ่ายทำกันอยู่ในตอนนี้ครับ
เห็นระฆังตรงนี้ไหมคือตั้งแต่สมัยที่บราเดอร์อังเดรท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะมายืนอยู่ตรงนี้
อันเดิม
อันเดิมเลยฮะ
ครับ
นักเรียนมงฟอร์ตในเวลาจะเข้าห้องไม่ใช่ว่ากดกระดิ่งหรือว่าสั่นกระดิ่งแล้วเข้าห้องเลยนะจะต้องเข้าแถวก่อนก็เดินขึ้นห้องอย่างเป็นระเบียบบราเดอร์อังเดรนี่เป็นบราเดอร์ที่รักต้นไม้และรักสนามหญ้ามากสนามหญ้าเนี่ยฝีมือบราเดอร์อังเดรมาตั้งแต่แรกเวลานักเรียนลงไปวิ่งเล่นนะแกจะไม่ให้เล่นแต่นักเรียนก็ดื้อไง
ครับ อ่า
มันก็ลงไปเล่นกันอยู่ไงแกจะมีสุนัขของแกอยู่ตัวหนึ่งพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด
ครับ มีชื่อไหม
ชื่อไอไลกา
ชื่อไลก้า
ไลกาผมจำได้
วันนี้จำชื่อได้เลยเหรอ
จำได้เลย
ฮะ
จำได้เลย
มันทำอะไรไอ้น้องหมาตัวนี้
น้องหมาตัวนี้เนี่ย
พี่เรียกพี่นะเขาต้องเป็นพี่ผมมาแล้ว
เป็นหมาที่รักเด็กนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยเราพอเราเป็นเด็กเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็ดูเหมือนมันจะตัวใหญ่บราเดอร์ก็สั่นกระดิ่งโทรโข่งมาประกาศห้ามเล่นในสนามหญ้าคนบางคนได้ยินก็วิ่งออกไปบางคนไม่ได้ยินมั่งบางคนดื้อเล่นเตะบอลบัตติกมั่งบราเดอร์ก็ใช้วิธีปล่อยให้ไลกาลงมา
โอ้โห
<laughs> ไอ้ไลกามันก็รู้งานนะ
อ่า
มันก็วิ่งลงสนามหญ้า
อ่า
พอมันวิ่งลงไปมันก็เห่าวิ่งเล่นคือเราก็รู้หมามันไม่ดุไม่ได้ไม่กัด
แต่มันไม่ได้จะกัดนะ อ่า
วิ่งไล่เด็กนักเรียนมงฟอร์ตรู้จักบราเดอร์อังเดเนี่ยจะต้องจำไอ้ไลกาได้จำช็อตนี้ได้
ช็อตนี้ เด็กที่ถูกวิ่งไล่ตอนนั้นมีพี่เอกอยู่ในนั้น
มีพี่อยู่ในนั้นด้วย
จริงๆบราเดอร์เนี่ยโหเราเห็นในภาพเนาะท่านจะไว้หนวดไว้เคราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ดุไหมครับยังไงเป็นครูอะไรเงี้ย
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วบราเดอร์ไม่ดุนะแต่เรากลัวไปเองผูกพันกับคำว่าครูคำว่า
อืม
master คำว่า brother เนี่ยมาตั้งแต่เราอยู่ป.1
ครับ
คนที่เรียนครบเนี่ยก็จะอยู่กับมงฟอร์ตมาทั้งหมด12 ปีมันแน่น มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆแล้วว่า brother คือพระโรงเรียนคือวัด
มันคือเรื่องเดียวกัน
มันคือเรื่องเดียวกันเลย brother บางองค์เนี่ยมาจากต่างประเทศนี่คือมาพูดตรงๆคือเสียสละชีวิตให้กับพระเจ้า
ไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้วที่อย่างบราเดอร์อังเดรบราเดอร์อันโตนิโอเนี่ยก็มาเสียชีวิตที่ประเทศไทยท่านทุ่มเทให้กับงานของพระเจ้าแบบ 100% เลยนักเรียนมงฟอร์ตจะรู้สึกศรัทธาบราเดอร์มาก
ท่านตีไหม
ตีมาสมุดรายงานผลการเรียนนะด้านหลังจะมีเขาเรียกว่า bad note bad note คือบันทึกความเลว <laughs> ชัดๆเลย
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยครับเช่นไอเด็กคนนี้ไม่ส่งการบ้านมาสายเป็นประจำอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เบาสุดเนี่ยคือ bad note 9พี่เคยเดิน bad note 9ครั้งหนึ่งตอนอยู่ป
ทำอะไรครับ
.5 ไม่ส่งการบ้าน
แค่เนี้ย
บราเดอร์อันโตจะขึ้นไปบนเวทีเลยเพื่อนข้างล่างอยู่เป็นสักขีพยานนั่งเต็มเลย
อ่า อ่า
แต่คนที่โดน bad note อยู่ข้างบนเวที
โอ้โหเท่เลยดิ
เท่เลยครับเท่ตอนนั้นนะฮะ
<laughs> แค่ไม่ส่งการบ้านเนี่ยนะเต็มแรงไหม
ปัวปัวใช่ เดี๋ยว
เต็มเหมือนกันนะ
ก็เต็มเหมือนกันให้เราจำ
คำว่าพระดาหรือ brother มาจากภาษาอังกฤษแปลว่าพี่น้อง ถือเป็นผู้ถวายตัวรับใช้พระเป็นเจ้า ช่วงแรกโรงเรียนในเครือมูลนิธิเซนต์คาเบรียลจะมีแต่ brother ชาวต่างชาติ ตามด้วย brother คนไทยในยุคต่อมา ส่วนครูชายนั้นเด็กๆจะเรียกว่า master และครูผู้หญิงจะถูกเรียกว่า miss
ปกติเราไปที่ต่างๆเห็นรูปปั้นรูปเคารพของครูบาอาจารย์เคร่งขรึมหน่อยถือตำราแต่มาที่นี่
อืม อืม ครับ
ถือไม้เหมือนกำกับวงดนตรีทำไมต้องเป็นอริยบทแบบนี้ฮะ
ครับบราเดอร์อันโตนิโอมาริอานี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวดุริยางค์มงฟอร์ตเพราะว่าท่านให้ถือกำเนิดวงดุริยางค์ที่มีความยิ่งใหญ่เราเป็นโรงเรียนแรกเลยนะครับที่บราเดอร์กำกับวงดุริยางค์แล้วไปแข่งขันชิงแชมป์โลก
ชิงแชมป์โลกเลยเหรอครับ
แข่งแชมป์โลกเลยนะฮะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วเราได้แชมป์กลับมาท่านรักเมืองไทยรักประเทศไทยรักโรงเรียนมงฟอร์ตถึงขนาดที่ว่าท่านได้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยด้วยนะชื่อใหม่ที่เป็นภาษาไทยคือภราดาอนุรักษ์ศรีวาทยากรรักประเทศไทยมากรักมงฟอร์ตมาก
อนุรักษ์ก็คือรักษาเอาไว้
ใช่
วาทยากรก็เกี่ยวกับเรื่องดนตรี
นี่เลยเรื่องดนตรีเลยตรงตัวเลยตอนนี้เราสมาคมศิษย์เก่ามีดำริที่จะสร้างรูปเสมือนจริงของบราเดอร์โอ้นักเรียนรุ่นมงฟอร์ตรุ่นเก่านี่ตื่นเต้นกันมากเลยนะโอ้ศิษย์เก่าเยอะแยะมากแสดงความจำนงทั้งประสงค์ออกนามทั้งไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่ต้องชวนไม่ต้องเชียร์เยอะ
ไม่ต้องชวนสร้างให้เสร็จให้ได้ใช้เวลา2
เหมือนกัน
ปีกว่า
ความเป็นพี่เป็นน้องของมงฟอร์ตเองก็เหนียวแน่นใช่ไหมครับ
ๆครับผม
ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องนี้ก็สะท้อนมาชัดเจนตอนเรียนกันนี่แต่ละรุ่นเขารู้จักกันไหมคนเรียนม.4 พี่ม.5 เราได้คุยกับเขาไหม
สมัยก่อนเนี่ยเราจะผูกพันกับคนในรุ่นเราแต่เวลาเข้าแถวเนี่ยเราจะยังทันเห็นรุ่นพี่ที่ถัดจากเราแต่เราจะมาลำลึกมาผูกพันกันมาเจอกันมาสนุกสนานกันอีกปีละครั้งเมื่อก่อนเนี่ยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีเราจะมีการจัดงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮากับบ้าน
ครับ ปิ๊กแปลว่ากลับ ภาษาเหนือ
ภาษาเหนือ
อ๋อใช้ภาษาเหนือเป็นชื่องาน
เราใช้ชื่องานนี้มาตลอดแต่ธีมของงานจะเปลี่ยนไปทุกปีรุ่นที่พี่จัดเนี่ยเราใช้ธีมงานว่า
ครับ
The Memory
ครับ
เราจะเอาบรรยากาศเก่าๆรูปเก่าๆอะไรมาประมาณนี้
อ๋อ เราน่าจะมาเจอรุ่นพี่รุ่นน้องกันในนั้นแหละ
จะมาเจอรุ่นพี่รุ่นน้องตอนนั้นเราก็เอ้าคนนี้เขาเป็นลูกค้าเรานี่หว่าเอานึกเป็นรุ่นพี่เราเหรอ ก็เจอกันวันนั้น แล้วคนมันจะรำลึกความหลังกันวันนั้นว่าเอ้ยเมื่อก่อนนู้นใครเข้ามาในงานนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
หัวโขนเอาทิ้งไว้นอกรั้ว
ตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน
ไม่สนพอเข้ามาถึงในนี้มึงกับกูคือเพื่อนกัน
พี่กับน้อง
เรียน นับถือกัน
ชื่อย่อภาษาอังกฤษของมงฟอร์ตวิทยาลัยคือ MC และมีสีประจำโรงเรียนถึง 3 สีคือ แดงน้ำเงินขาว ส่วนเลขรุ่นจะนับปีที่จบมัธยม 3 อย่างพี่เอกของเราจบม.3 ปี 2527 เลยมีชื่อรุ่นว่า MC 27 เป็นความพิเศษที่แต่ละสถาบันจะมีหลักในการเรียกการนับไม่เหมือนกันครับ
อยู่คู่กับมงฟอร์ตมาตลอดก็คือน้ำปิงฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำมันก็จะท่วมเราก็จะรอลุ้นตอนเช้าเสมอว่าวันนี้จะมีประกาศปิดโรงเรียนไหมเพราะว่าน้ำท่วม
น้ำท่วมอยู่บ้านไม่ต้องเรียนโอ้
เพราะ
แต่ผู้ใหญ่เขาเหนื่อยนะ
ก็อย่างนั้นไง
ครูบาอาจารย์เรานี่โอ้โห
แต่เราเป็นเด็กคือเราลุ้นอยู่ที่บ้าน ว่ามีประกาศข่าววิทยุออกมาว่าวันนี้ มีน้ำท่วมอะไรเงี้ยโรงเรียนที่ประกาศงดหยุดเรียนเนี่ยมงฟอร์ตภาควิไทยเลยีนาชัยโรจน์มันอยู่ละแวกเดียวกัน
เฮเลย
เฮอยู่บ้าน
<laughs>
มงฟอร์ตเดิมเป็นโรงเรียนชายล้วน แต่ต่อมายุคหนึ่งได้รับนักเรียนหญิงเข้ามาเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 ก่อนที่ 10 กว่าปีก่อนจะปรับตัวรับนักเรียนหญิงตั้งแต่ป.1 เลยครับ
เมื่อก่อนเราเป็นโรงเรียนชายล้วน
ครับ
แล้วก็เราจะมีความรู้สึกตื่นเต้นมากที่มีพี่ๆม.4 5 6 เป็นนักเรียนหญิงวิทย์ลองคิดดูนะว่า
ผู้หญิงเข้ามา
เราอยู่กับเพื่อนผู้ชายมาตลอดตั้งแต่ป.1 2 3 4 5 6
9 ปี
9 ปีพอเราเห็นนักเรียนหญิงคนนั้นก็สวยพี่คนนี้ก็น่ารักนะ
อย่างพี่เอกนี่ก็แอบมองพี่ๆไว้ตั้งแต่
ก็มีมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพฤติกรรมหรือว่าวีรกรรมหามๆที่จำได้เนี่ยก็จะมีนักเรียนบางคนที่แบบเขาแบบเป็นพวกสุดโต่งเพื่อนเราที่แบบ
ก่อนขึ้นม .4 แล้ว ทุกวันนี้ยังคบหากันอยู่นะ
ยังมีอยู่ยังเจอกันอยู่
ถ้าระบุชื่อเนี่ยรู้คนไหนไปอ่ะ
ใช่ ทีนี้ชั่วโมงพละนักเรียนมงฟอร์ตนี่จะไม่ได้ใส่ชุดพละมาจากบ้านนะสมัยก่อน
ต้องเปลี่ยนชุด
เอาชุดมาเปลี่ยนที่นี่ตรงแนวยาวตรงนี้นะข้างสนามบอลเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อก่อนมันจะมีโต๊ะเป็นรางไม้ไว้ให้นั่งเล่นนั่งอะไรไม่รู้ว่าเป็นไม้ธรรมดาเนี่ยยาวๆเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนี้เลยกลางแจ้งเลย
ครับ หลังโกตรงนี้นะ
เพราะว่าเราเป็นผู้ชายหมดเราไม่กลัวไงแต่ทีนี้
อ๋อ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็แค่
ถอดเสื้อ
กางเกงด้วย
กางเกงด้วยสิเพราะว่าเราต้องใส่เกงพละแทนไง
อ๋อ
ทีนี้ช่วงเวลาที่เรากำลังจะเปลี่ยนชุดพละเนี่ยพอเสียงกริ่งดังปั๊บเนี่ยพี่จะรีบเปลี่ยนชุดเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่านักเรียนหญิงกำลังจะเดินลงมาพักไง
อ๋อ
เขาจะต้องเดินจากตึกมงฟอร์ตผ่านหน้าตึกอำนวยการแล้วก็ผ่านเพื่อเลี้ยวขวาไปโรงอาหารที่อยู่หลังตึกมาลี
อ๋อ
เราจะรีบเปลี่ยน แต่มีนักเรียนบางคนเพื่อนพี่บางคนที่มันหามๆหน่อยมันจะไม่เปลี่ยนมันจะทำเป็นดึงเกมทำช้าเพื่ออะไรรู้ไหม พอนักเรียนหญิงมาเดินมาใกล้ๆมันถอดตอนนั้นแหละ
ถอดอะไรครับ
ถอดกางเกงนักเรียนออกเพื่อเปลี่ยนกางเกงพละ
โอ้โห ดิบมาก แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่
นักเรียนหญิงก็กรี๊ด
กรี๊ดด้วยเหรอ
แบบว้ายก็เหมือนกับกรี๊ดอะว้ายบางคนก็อายนี่นะ มาสเตอร์เห็นครับ มึงอยากโชว์มากใช่ไหม
<laughs>
มึงวันนี้มึงไม่ต้องเรียน
ทั้งห้องเหรอ
ทั้งห้องเลย
อ้าวเดือดร้อนเลย
จับวิ่งรอบสนาม
พี่เอกโดนวิ่งด้วยอ่ะ
โดนหมด
เอาซวยเลย
โอ้โห
ความทรงจำวัยเด็กผ่านไปกี่ปีก็เล่าได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ อาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมภายในมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถมและมัธยมอาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่หัวใจใฝ่รู้เต็มไปด้วยความมานะบากบั่นของบรรดานักเรียนยังคงเดิม ก้าวเข้าสู่เบ้าหลอมขนาดใหญ่รุ่นแล้วรุ่นเล่า ให้เหล่าครูบาอาจารย์ผู้อุทิศ ใช้วิชาความรู้และจิตตารมณ์อันแรงกล้าสร้างพวกเขาเป็นคนเก่งคนดีมีคุณภาพ จบออกมาพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างสรรค์สังคมไทยให้สวยงามเฉกเช่นรุ่นพี่ๆทำมาตลอดในห้วงเวลากว่า1ศตวรรษ
ที่เราไปมาสักครู่ เมื่อก่อนเป็นมัธยม ปัจจุบันเป็นประถมส่วนมัธยมในปัจจุบันนี้ก็ขยายมาที่นี่
ครับ ขยายมาที่นี่ที่ตำบลท่าศาลาถนนมหิดลขยับขยายจำนวนนักเรียนที่มากขึ้นมุ่งเน้นให้ความสำคัญในเรื่องของพื้นที่และจะจัดสรรในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่จะเอาไว้ให้กับนักเรียนปัจจุบันที่เยอะขึ้นมาที่นี่เราสามารถที่จะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้เรามีสระว่ายน้ำเป็นของตัวเองอันนี้เป็นวิสัยทัศน์หรือการมองการไกลของมูลนิธิเซนต์คาเบรียลผ่านทางท่านผู้อำนวยการหรือว่าคณะภราดาที่มาดำรงตำแหน่งที่นี่ด้วยครับ
แต่ว่าหัวใจในความเป็นมงฟอร์ตความกลมเกลียวก็ยังคงเป็นหนึ่งเดียวกัน
เราเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นมงฟอร์ตคือหนึ่งเดียวกัน
มีความเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
แน่นอนครับ
พูดถึง
แน่นอน
ศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงหลายๆโรงเรียนเขาต้องถามจบจาก
ดังที่สุดตอนนี้คือที่คิดได้ก็คือท่านดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
แน่นอนเลย
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีรุ่นพี่หลายๆท่านพลตำรวจเอกปิยะอุทาโยนะครับแล้วก็มีหลายๆท่านครับที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการสำคัญนักธุรกิจชั้นนำของเชียงใหม่หรือว่าชั้นนำของประเทศหลายๆท่านก็เป็นรุ่นพี่ที่สามารถที่จะออกไปสร้างประโยชน์ให้กับสังคมสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนจนเป็นที่ยอมรับว่าโรงเรียนมงฟอร์ตเราผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของตำนานความเป็นมงฟอร์ตเนี่ยอีกไม่กี่ปีก็จะครบ100 ปีแล้ว
ครับ
สิ่งที่ทางพี่เอกเองอยากจะฝากถึงน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ความเป็นมงฟอร์ต
ครับ ก็อยากจะให้นึกถึงชื่อเสียงของโรงเรียนที่ทางพี่ๆได้สั่งสมแล้วก็สร้างกันมาอยากจะให้พวกเรารักษาตรงนี้ซึ่งปัจจุบันนี้น้องๆทำได้ดีอยู่แล้วนะเราจะเห็นว่านักเรียนมงฟอร์ตเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านวิชาการด้านกีฬาด้านอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดอยากจะให้เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆทุกรุ่นให้สมกับเราเป็นคนที่มาจากสถาบันที่เป็นป้อมบนภูเขาเนี่ยเราจะต้องยิ่งใหญ่
กว่าจะเกิดขึ้นได้สุดท้ายแล้วมันก็ต้อง Labor Omnia Vincit
นั่นคือวิริยะอุตสาหะนั้นนำมาซึ่งความสำเร็จไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่พยายาม
ความสำเร็จเกิดด้วยความฟลุกไม่มี
ไม่มีครับไม่มีต้องพยายามเท่านั้นครับ
สนับสนุนการเดินทางโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิสึ